นี่เขาถามว่าชาวมุสลิมมีมุมมองยังไงกับคริสเตียนครับ ในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์เขียนว่าคนที่เกลียดเจ้าที่สุดเนี่ยหมายถึงเกลียดผู้ศรัทธาเนี่ยมุสลิมที่สุดก็คือ ยิวเขาจะเกลียดมุสลิมที่สุดแล้วก็ผู้ที่ อย่างพวก ฮินดูจะเกลียดที่สุดพวก อย่างนั้นนะครับส่วนคนที่ใกล้ชิดกับพวกเจ้าที่สุดก็คือคริสเตียน เพราะว่าเขามีความถ่อมตน เพราะว่าเขามี พวก นักบุญคอยทำให้เขารู้ถึงความถ่อมตน อัลลอฮ์เขียนในกุรอานอย่างนี้ว่าคริสเตียนเนี่ยเขาจะมี soft spot กับมุสลิมสุดท้ายจะเป็น ใกล้กับเราที่สุดมีความนิ่มนวล ก็จะเห็นว่าในยุคสุดท้ายเนี่ย คริสเตียนจริงๆนะ จะ truce และจะจับมือกับมุสลิมเพื่อกำจัด ไอ้พวกยิวนี่ นะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้สังเกตคนคริสเตียนแล้วก็คนคริสเตียนคือคนที่ รับอิสลามระยะหลังเนี่ยมากที่สุดเทกลับมาเพราะว่าเขาได้เดินต่อจากความที่เขาหลงจากความผิดที่คนไปเปลี่ยนคัมภีร์อินญีลหรือไบเบิลเนี่ยเปลี่ยนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอัลลอฮ์เปลี่ยนคำพูดของท่านนบีอีซาเนี่ย เขาได้อ่านกุรอานแล้วเขาเห็นบทต่อแล้วคือกุรอานที่เป็นแท้จริงเขาก็เลยเป็นคริสเตียนเราเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในศาสนาที่รับอิสลามเยอะที่สุดในตอนนี้นะครับ เข้ามาในอิสลามเยอะมากเพราะว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีความถ่อมตน
ประตูล็อกเหรอคะ
มีความถ่อมตนแล้วก็มีความ
เดี๋ยว ภรรยาเข้าบ้านไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
คุณไปก่อน เอาคุณไปคุณไปขังภรรยาข้างนอก
แป๊บนึง
คุณแล้วก็มีความถ่อมตนอันนี้อัลลอฮ์เขียนในกุรอานเพราะฉะนั้น ส่วนรวมส่วนใหญ่นะคริสเตียนค่อนข้างจะ บวกกับมุสลิมค่อนข้างจะบวกทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ความเชื่อยิว มัน ถูกต้องกว่าถ้ากับมุสลิม อยู่ในช่องที่ถูกต้องกว่าเพราะยิวนี่ก็ไม่ได้บูชาอย่างอื่นนอกจากอัลลอฮ์เหมือนกับมุสลิมแต่มันมีบางอย่างในยิวเนี่ยเพราะเขารู้ว่าตัวจริงมันเกิดมาในยุคสุดท้ายนะเขาไม่ใช่ตัวจริงอีกต่อไป เขาไม่ใช่ตัวจริงอีกต่อไปก็เลยอาจจะ มีความแค้น ที่ตัวเขาจะถูกเปิดโปงหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยมีความเกลียดมุสลิมสูงมาก นะครับแต่คริสเตียนมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับมุสลิม ในกุรอานมีพูดถึงพระพุทธเจ้าไหมครับ ไม่มีพูดถึงพระพุทธเจ้านะครับในกุรอานอัลลอฮ์พูดถึงศาสนทูต25ท่านก่อนท่านสุดท้าย พูดถึงศาสนทูตระดับใหญ่สุดคือ5ท่าน ครับก็คือท่านนบีอิบราฮิมท่านนบีโนอาห์ นะครับท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาเยซูแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือ5ส่วนท่านนบีที่ ระดับสูงที่สุดคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่5ในระดับใหญ่สุดรองมาก็นบีท่านอื่นๆแต่ท่านนบี ท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้พูดถึงแต่ศาสนทูตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าก่อนหน้ายุคชั้นในยุคสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ฉันจะมาเนี่ยมีศาสนทูตหรือนบีเนี่ย ถูกส่งมาก่อนเนี่ยในทุกเผ่าบนโลกเนี่ยในทั่วทั้งโลกเนี่ย 124,000 กว่าท่าน แต่ถูกพูดในกุรอานอัลลอฮ์ยกชื่อมาพูดในกุรอานใน25ท่าน แต่มีมากกว่านี้ 124,000 ท่าน ก็ผมคงไม่แปลกใจถ้าเกิด ท่านอยู่ในหนึ่งในนั้นนะครับแต่อัลลอฮ์แค่ไม่ได้ดึงชื่อของท่านมาพูดแต่ว่าผ่านปากศาสนทูตที่อัลลอฮ์ให้พูดว่ามีก่อนยุคชั้นนั้น 124,000 กว่าท่าน นะครับ